ผมพามาติดตามผลนะครับ จากสูตรฟื้นสภาพทุเรียนนะครับ จากทุเรียนที่ มีสภาพแย่มากเนาะในหน้าร้อนที่ผ่านมา ร้อนมากจริงครับ สี่สิบสอง องศา มาพอมาเข้ากลางฝนเริ่มหายดีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมใช้นะก็มี ฮิวมิคฟูวิก อยู่ในกระสอบเดียวกันนะครับฮิวมิคฟูวิก เป็นกระสอบฮิวมิคที่ผมเคยให้ดูเนาะ แล้วก็ผมผสมอิมิดาโกจีลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฉีดยาก็ไม่อยู่นะครับ ฝนตกทุกวันเลย ไม่เลยรดน้ำทุเรียนมาหนึ่งเดือนแล้วครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ปุ๋ย สิบห้า สาม สาม ปูดสูตรฟื้น ฟื้นสภาพเขาแก้วนะครับ ผมใช้ผสมกันไว้แล้วก็เอาใส่กระสอบหมักไว้คืนหนึ่งนะครับ ให้ไตรโคเดอร์มามันขยายตัวนะครับ ให้มันเพิ่มจำนวนเพราะว่า ใช้เป็นไตรโคเดอร์มาผงนะครับ ก็คือ เขาต้องมีเวลาฟักตัวประมาณคืนหนึ่งครับ เขาจะได้ มีชีวิตขึ้นมานะครับ ไปดูหลังจากที่ ผมใส่ไปประมาณสองอาทิตย์เนาะครับสองอาทิตย์มันจะเป็นยังไงบ้างไปไปดูกันครับ ดูภาพรวมตอนแรกก่อนนะครับโคนต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวท้ายวิดีโอนะครับ ผมพาเพื่อเดินดูหลายต้นเลยมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ มีไตรโคเดอร์มาแบบล้นๆเลยครับ ไตรโคเดอร์มาแบบ แล้วก็มีราขาวด้วยนะครับรา ราขาวที่เป็นราดีที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มารวมกันก็จะกลายเป็นราถิ่นตัวใหม่นะครับราท้องถิ่นตัวใหม่ราประจำถิ่นนะครับ ชื่อมันเป็นราประจำถิ่น ราประจำถิ่นตัวใหม่ลาละเป็นราขาวผสมกับไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นราประจำถิ่นตัวใหม่ตัวนี้ราดีมากเลยนะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นี่คือหายห่วงเรื่องเชื้อราได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่มันโทรมมากๆ แล้วก็เป็นเชื้อราด้วย พอโดนอันนี้ไปหายนะครับ แตกยอดใหม่ล้นๆเลย ไปดูอันนี้ซูมซูมเข้าให้ดูนะครับ เห็นสปอร์ขาวๆไหมครับ ที่มันเป็นคล้ายๆใยแมงมุมนะครับ เป็นฟองขาวๆ เป็นสปอร์ขาวๆ แล้วก็ผสมกับไตรโคเดอร์มานะครับ กลายเป็นราประจำถิ่นตัวใหม่เนาะ ราขาวบวกกับราเขียวนะครับ พาไปดูต้นทุเรียนเลยครับ ผมว่า ผมว่าโอเคมากเลยครับ โอเคมาก ดูลา ดูลาครับ เป็นทุกต้นนะครับ เป็นทุกต้น ถ้าเป็นสภาพนี้ก็สบายใจเรื่องเชื้อราได้แล้วครับ ไตรโคเดอร์มาผสมกับฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกก็เป็นอาหาร เป็นที่เพาะเชื้อชั้นดีให้กับไตรโคเดอร์มาได้เลยนะครับ ผสมกันได้เลยครับ อิมิดาโกจีก็ผสมได้เลยครับ ดูยอดล้นๆเลยครับ ยอดนู่นเนาะยอดปลาย กลับมาสภาพนี้อีกแล้ว ผมพยายามพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ทุเรียนมันขึ้นยอดนะครับผมผมไม่ชอบ ขี้เกียจตัดยอดนะครับผมอยากให้มัน ใหญ่ที่กิ่งแล้วก็โคนต้นเนาะแต่ว่า อันนี้มันมันโทรมมาก่อนนะครับก็ต้องเจอสูตรฟื้นสภาพ เขาแก้วครับสิบห้า สาม สามพอ ไนโตรเจนสูงก็สภาพนี้แหละครับ สภาพยอดข้างยอดปลาย ล้นๆเลยนะครับ เยอะไปครับเยอะไป <laughs> นี่เยอะไป เดี๋ยวได้ตัดยอด อ่ะเนี่ยครับต้นนี้ต้นนี้โทรมหนักนะครับดูโทรมหนักดูมีกิ่งเห็นไหมครับมีกิ่งแห้งกิ่งแห้งผมยังเก็บไว้ดูอยู่เลยครับ พอมีใบเริ่มเยอะผมจะเริ่มตัดกิ่งไปทีเดียวนะครับผมเก็บไปดูว่าไอ้ฟิวซาเรียมมัน เดือนหนึ่งมันกินได้ ยาวแค่ไหนนะครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเดือนหนึ่งไม่ถึงคืบนะครับ เนี่ยเนี่ยดูยอดนะครับดูยอดที่กำลังขึ้นใหม่ จากใบชุดที่แล้วนี่ก็คือต้นเหลือแต่ใบอ่อนนะครับใบ ใบดาบที่มีแต่ใบอ่อนๆเลยนะครับ พอเขาเริ่มเขียวมันก็สภาพแบบนี้ขอบก็จะ โดนลมกระแทกโดนแดดหน่อยขอบมันก็จะเป็น เป็นโดนกัดนะครับขอบโดนกัดแล้วก็ใบม้วนๆหน่อยนะครับแล้วก็ใบกระด้างทั้งหน้าและหลังใบนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยอดนั้นได้ผ่านไปดูยอดนี้ครับดูยอดใหม่ ดูยอดใหม่ที่กำลังขึ้นนะครับ แต่ยอดหมดแล้วนะครับสวนผมแต่ยอดหมดแล้ว ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ แม้แต่ต้นที่แย่ที่สุดเนาะก็ขึ้นยอดใหม่แล้วครับทุเรียนนะครับผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเนาะใบเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับฉีดอาหารเสริมฉีดอะไรก็ไม่ฟื้นนะครับมีแต่ทำยอดใหม่เท่านั้นดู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 ยอดใหม่ครับ ดูปีใหม่ ผมบอกแล้วว่าปียาวๆนี่คือสมบูรณ์นะครับปียาวๆเนี่ย ลักษณะทรงยาวๆนะครับ ถ้าทรงป้อมๆนะมันจะสั้นๆกุดลุดนะครับแต่ยาวๆแบบนี้คือเจิดแน่นอนครับ ตัดใบกล้วยเมื่อเช้ากล้วยกิโลละยี่สิบบาทโอ้โห ผมจะไปทำคลิปเรื่อง กลุ่มบ้านซัมบันไดนะครับ อ๋อบ้านหลักป้ายนะครับบ้านบ้านหลักป้าย เขารวมกล้วยทั้งหมู่บ้านนะครับทั้งหมู่บ้านคนปลูกทุกคนเลยเอามารวมกันกลางหมู่บ้านนะครับแล้วก็เรียกพ่อค้ามามารับได้ราคาดีมากเลยครับรวมกันรวมกันทั้งหมู่บ้านแล้วก็เรียกราคาได้นะครับเรียกราคาได้ชาวบ้านแข็งแรงมากครับชาวบ้าน สามัคคีกันมากแล้วก็แข็งแรงกันมาก กองแบบใหญ่เลยครับ กล้วยทั้งหมู่บ้านนะคิดดูคนหนึ่งก็ สิบไร่สิบห้าไร่ยี่สิบไร่ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเนาะ คนอื่นเขาขายกันโอ้ได้ราคามากกว่าขายให้พ่อค้าคนกลางเยอะอยู่ครับหลายบาทอยู่กิโลละสองสามบาทอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแล้วก็ไปพาไปสัมภาษณ์หัวหน้ากลุ่มนะครับ เป็นเรื่องดีมากเป็นเรื่องดีมากควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ดูจากใบที่แล้วนะครับจากใบที่แล้วจากใบที่เป็นกระด้างกระด้างนะครับ เป็นกระด้างแล้วก็ไม่ค่อยเขียวนะครับเป็นใบ โกบๆด้วย ตอนที่เขาเป็นใบอ่อนนะครับโดนแดดแรงจัดนะครับ แต่ว่ายอดนี้นี่ผมว่า เจิดแน่นอนนะครับ รอยอดนี้แล้วก็เลี้ยงยอดนี้นะครับ กว่าจะหมดฝนต้นนี้ไปไกลเลยนะครับผมจะมาถ่ายให้ดูอีกที ไอ้กับต้นสวยๆกับต้น ต้นแรกอะ่ะ ปลูกพร้อมกันนะครับไอ้ตัวนี้ตอนหน้าแล้งที่ผ่านมาดินมันแข็งมากเลยแดนแข็งเป็นดานเลย ถ้าดูตอนที่ผมถ่ายที่โคนต้นจะเห็นว่าผมมีรอยขุดเห็นไหมครับมีกิ่งแห้งเห็นไหม มีกิ่งแห้งเยอะเลยครับ มีทั้งกิ่งแห้งใบร่วง อาการหนักเลยตอนนี้ตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมว่ากลับมาหายหมดแล้วครับหายดีหมดแล้ว ดูปีดูปี ปียาวๆเลยครับ โอเค ตามนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อาการยังไม่ดีขึ้นก็ลองลองเล่าสู่กันฟังว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับมันเข้าหน้าฝนมาเดือนกว่าแล้วผมว่ามันควรจะหายดีได้แล้วนะครับควรจะหายดีได้แล้วครับ ควรจะเริ่มแตกยอดใหม่งามๆแล้วเหลือเวลาหน้าฝนอีกตั้งหลายเดือนครับ สามสี่ เดือนรับรอง ไปไกลแน่นอนครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมานะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสอบถามได้เลยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ